สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับที่ทำขึ้น ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ งานอดิเรกครับคือการทำเกษตรนะ ก็มีทั้งปลูกต้นไม้แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยผมจะมีที่อยู่แล้วก็ เป็นพื้นที่ไม่ค่อยเยอะครับรถเข้าออกไม่ได้นะครับก็คือเดินเข้าหรือมอเตอร์ไซค์เข้าอย่างเดียวก็เริ่มแรกก็เริ่มไปบุกเบิกครับใช้แบ็คโฮเข้าไปอีกทางหนึ่ง นะไปเกลี่ยใหม่จริงๆมันเป็นร่องสวนทุเรียนเก่าหมดนะครับแล้วก็ มันตายหมดแล้วนะก็มาทำใหม่ปรับพื้นที่ใหม่ ก็ยังก็แต่ว่าพื้นที่ก็ยังต่ำอยู่ จากนั้นก็เริ่มนะครับทำมาเรื่อยๆเริ่มลงต้นไม้ต้นเล็กๆมีบ่อปลาบ่อหนึ่งแล้วก็ ปลูกบ้านนะครับปลูกบ้านหลังเล็กๆก็เป็นบ้าน2ชั้นครับก็ไว้มาพักผ่อนวันหยุดเนี่ยมาปลูกต้นไม้มาทำอะไร เนี่ยครับเริ่มจากการลงเสาเข็มก่อน นะครับจากนั้นก็ <laughs> เป็นโครงสร้างง่ายๆนะครับข้างบนก็เป็น ไม้เชอร่านะครับไม้เชอร่าข้างล่างก็ปล่อยโล่งนะครับปัจจุบันก็ต่อเติมมาเต็มหมดแล้วนะครับเต็มพื้นที่หมด ก็ ประมาณหลังเท่านี้ครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ในบริเวณบ้านครับ ก็ปูหญ้าเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็เลี้ยงปลา เบญจพรรณ แล้วก็จะต้นไม้ก็จะมีส่วนใหญ่ก็เป็นมะม่วงนะครับกระท้อน แล้วก็ฝรั่งนะครับเป็นส่วนใหญ่ปลูกแบบผสมผสานไป แล้วก็เดินระบบสปริงเกิลครับแล้วก็จะมี กล้วยด้วยนะครับเป็นกล้วยหอมทอง เนี่ยครับก็ภายบริเวณสวนก็จะเป็นสวนเก่าหมดนะครับก็ยังไม่ได้ทำอะไร แต่ปัจจุบันเนี้ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะละเนื่องจากมีหมู่บ้านขึ้นล้อมรอบหมดแต่ของผมเนี่ยก็ยังเก็บไว้นะครับเก็บไว้ก็เราก็ยังไม่อยากจะขาย เอามาทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานเพราะก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพ อยู่ติดกรุงเทพนะครับแล้วก็มี นอกจากนี้นะฮะก็ในบริเวณเนี่ย มีต้นอะไรต่างๆผมก็เคลียร์หมดก็กลายเป็นเหลือปลูกไม้ผลนะในร่องก็จะมีปลามีอะไรครับนี่ก็ที่เห็นก็เป็นกระท้อน นะครับก็วันหยุดนะฮะมาทำคนเดียวหมดเลย ทำ วันละเล็กวันละน้อยนะก็เคยปลูกผักกลางมุ้งแต่ก็ไม่มีเวลาก็เลิกไป นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วยหอมก็ต้องส่วนใหญ่ก็จะต้องค้ำ ครับก็ที่นี่ก็จะติดคลองนะครับคลองเป็นคลองสวยเข้ามาคลองเนี่ยติดแม่น้ำห่างจากแม่น้ำก็ประมาณ100เมตร หน้าน้ำนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเอาเรื่องแต่ก็ระบายน้ำทันเพราะเทศบาลก็จะมาดูดออกให้ นะครับอันนี้ผมทำมาก็ หลายปีละแต่นี่เราก็เพิ่งทำคลิปนะครับย้อนกลับไปให้เป็นความทรงจำนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้าง นะก็นี่ก็คือผลไม้ที่ได้ นะครับที่ได้เก็บเกี่ยว ครับทำสนุกสนุกก็แจกเขาบ้างนะครับก็มีเอาไปฝากเขาขายนิดนึงนะครับบางโซนนี่ผมจะทำไว้ ปรับปรุงไว้ดูสวยงามแล้วยังไงเดี๋ยวเสนอคลิปหน้าให้ดูต่อนะครับสวัสดีครับ